สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะพามาดูรถเล็กนะครับ ติด roof top tent นะฮะ ไม่ใช่รถของใครที่ไหนเลยนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย Max X Equip นะครับ หรือว่าเต็นท์หลังคา หรือว่าที่เรารู้กันภาษาอังกฤษ roof top tent นะฮะ มาดูรถแกกันว่าเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามถามรายละเอียดเนาะ แต่ละรุ่นเนี่ยราคาอะไรยังไง โอเคฮะ มาดูรถแกกันว่าเป็นอย่างไรครับผม มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่พูดไม่ทันขาดคำครับผม แป๊บเดียวแกก็มาตามนัดพอดีเลย <laughs> นี่รถแกดูครับคุณผู้ชม สีม่วง สีฟ้าอะไรนี่ฮะรถของแกนะครับแม่ระดับเสี่ยนะ ซื้อรถมาเล่นนะครับ ซื้อรถมาแต่งเล่นพี่โต้งสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตัวแทนจำหน่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ Max X Equip นะ ครับ
XX Equip ของภาคอีสาน ตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายครับ เป็น dealer ทางโซนอีสานล่างนะครับ โซนอุบลทางเนี้ยนะประมาณนี้ครับผมก็เป็นแบรนด์ของ Max X Equip นะครับ ครับผม
มีคำถามเลย จะส่งเฉพาะภาคอีสานหรือเปล่า
ผมจัดส่งทั่วประเทศครับ ผมขอให้สั่งผมมาเถอะนะครับ ล่าสุดส่งไปหาดใหญ่ก็ส่งไปแล้ว สุราษฎร์ก็ส่งไปเรียบร้อยนะครับ จังหวัดตากก็ส่งไปแล้ว เชียงรายเชียงใหม่ก็ส่งไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ คือผมส่งไปทุกภาคส่งได้หมดเลย
ถ้าเขาส่งไปแบบนี้พี่ติดตั้งยังไง
ติดตั้งผมจะมีคลิป วิธีการติดตั้งให้นะครับ แล้วก็ทักทางไลน์กันผมก็จะส่งทางไลน์อะไรให้นะครับ ทุกอย่าง
อ๋อ
ง่ายๆถ้าไม่เป็นจริงๆก็เราวิดีโอคอลกันเลย
มีช่องหน่อยเนาะ
มีใช่มีช่องครับปุ๊บปั๊บออนทัวร์
สอบถามเบอร์อะไรนะพี่
0897229744 ครับ
ประมาณนี้เนาะอุบล car เซอร์วิส
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่รถแกครับผม อันนี้รุ่นอะไรพี่
โตโยต้า BB ครับ
โตโยต้า BB อันนี้สีก็ทำเองนะ
<laughs> สีทำเองสีทำเอง
<laughs> เพราะ ว่าแกเป็นเจ้าของอู่นะครับนี่
สีเอฟเฟกต์สีเอฟเฟกต์ ใช่ครับทำไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับ สายซิ่งสายซิ่งสายเตี้ย
อันนี้ถ้าจดทะเบียนนี่เขาเรียกว่าสีอะไร
คันนี้จดเป็นสีม่วงแต่ลูกค้าที่ทำสี
อ๋อ
ไปล่าสุดสีเดียวกันเนี่ยเขาไปจด มันมีเห็นถามลูกค้านะสอบถามลูกค้าเขาว่า มันลงเป็นหลากสีได้
อ๋อ
ลงเป็นหลากสีได้ละสมัยนี้
อันนี้ความรู้ใหม่นะครับ ความรู้ใหม่
ใช่ใช่ผมก็เพิ่งรู้พอดีลูกค้าไปแจ้งเปลี่ยนสีเขาทางขนส่งเขาลงเป็นหลากสีเลย ก็สบายทำสีอะไรก็ได้แค่นี้หลากสี
อ๋อ อันนี้คือความรู้ใหม่นะครับจริงๆมันจะมีสองสีนะ
ครับ
น้ำเงินกับม่วงผสมกัน
ใช่ใช่ครับ
สามารถจดทะเบียนได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะฮะ
ใช่
แบบนี้เนาะ เต็นท์หลังคาแกก็ทำสี
เป็นคนสีตัวเดียวกับรถ
<laughs> ทำสีให้เหมือนเดียวกับรถนะครับ
นี่ของใครก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
นี่
ครับ
อยู่เนี่ย
ใครก็ไม่รู้ครับ โอ้โห เปิดดูข้างในได้ป่ะพี่
ด้านหลังก็จะใส่อุปกรณ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใส่อุปกรณ์ camping ต่างๆได้นะครับก็นี่ผมเซตค่ามาเรียบร้อยนะครับ
อ๋อนี่
มีบันไดมีโต๊ะมีน้ำแข็งพัดลมก็มีก็องค์เก้าอี้ใส่พอดี
อ๋อ
ถ้าเป็นเซตนี้ถ้าเป็นรถเก๋งแนะนำไป2คนเนี่ยพอดีนะครับก็ไปกับครอบครัวมันก็แน่นไปหลายคนแนะนำเป็นรถกระบะ
เนาะ เผื่อใครสนใจเท่าไหร่
โตโยต้า BB ใช่ไหมตัวรถ BB เนี่ยตอนนั้นผมซื้อมาอยู่ 450,000 นะครับมือ2นะครับตัวนี้มันเป็นเครื่อง Vios ช่วงล่าง Vios ก็ถือมันสตาร์ทตั้งแต่ในตลาดเห็นมีตั้งแต่ 350,000 ขึ้นไปนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ก็มีนะครับเป็นรุ่นโค้ง
อ๋อ
สวยงามกว่าตัวนี้เยอะนะครับแต่ว่าผมชอบเหลี่ยมๆแต่มาทำก็หมดเป็นแสน
โอเค เอาง่ายๆก็ตีไป500,000 500,000 600,000 ทีนี้ตัวเต็นท์ของเรารุ่นอะไรพี่ทีนี้
ใช่ประมาณนี้ครับ เต็นท์หลังคาแข็งนะครับขนาด 1.5 รุ่น Hornbill นะครับ
ฮอนบิล
ตัวเวอร์ชั่น 2021 ล่าสุดเลย
โอ้ตัวล่าสุด
ตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่47,000 บาทนะครับ 47,000 แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งเป็น
47,000
XXL ก็จะเป็น 1.9 ตัวนั้นอยู่ 55,000 บาท
มีถูกกว่านี้ไหมมีถูกกว่า 47,000 ไหมครับ
มีถูกกว่านี้ก็จะเป็นตัวเวอร์ชั่น 2021 20 ก็จะมีเริ่มต้นที่ 44,000 จนถึง 47,000 หลังคาอ่อนก็อยู่ที่
หลังคาอ่อน
28,900 บาทนะครับ
อ๋อที่ผมรีวิวไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
รถน้องอาร์มรถนิสสันมาร์ชนะครับถ้าใครติดตามคลิปผมอยู่
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ นะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ
47,000 บาทครับตัวนี้
47,000 รวม
ไม่รวมค่าทำสีนะ
rack ไหมครับพี่
rack ไม่ได้รวมครับ rack ลูกค้าต้องมาหามาเองหรือโทรมาปรึกษาผมได้นะครับเพราะว่า rack เนี่ยมันต้องมีการ
อ๋อ
DIY หน่อยครับอยู่ในรถเก๋งนะฮะอยู่ในรถเก๋งอย่างตัวเนี้ยผมก็เสริมคานเห็นไหมมันจะมีคานเหล็กกล่อง
อ๋อตัวนี้คือต่างหากนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ต่างหาก
ขนาดตัวนี้ rack มันก็เทียบเท่ากับทูเล่นะของอินโน่เนี่ยราคาก็เทียบเท่ากับของทูเล่เลยความแข็งแรงก็เท่ากับทูเล่แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ตัวคานมันเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว
อ่า
rack หลังคาเนี่ยครับตามจริงแล้วเนี่ยเขาจะรองรับอยู่ประมาณไม่เกิน 70-100 กิโลแล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยอย่าลืมว่ารถยนต์ทุกยี่ห้อทุกประเภททุกรุ่นไม่ได้ทำมารองรับ
เต็นท์หลังคา
ในหลังคานะครับแต่เรามาดัดแปลงนะครับเราก็ต้องมาทำให้มันแข็งแรงหน่อยไอ้ขาจับ
อ่า
rack นี้ก็ต้องให้มันอยู่ในสันหน่อยนะครับจับอยู่สันตรงนี้ตรงนี้จุดแข็งของรถอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ตรงไหนฮะตรงนี้
ใช่ตัวนี้แหละตัววงกบประตูนี่ครับอย่าให้ไปตรงหลังคาเห็นไหมหลังคามันบุบแล้วเห็นป่ะตรงนี้จะแข็งตัวนี้จะเป็นเหล็ก3ชั้น
อ๋อตรงนี้ ใช่ใช่อ๋อตัวนี้แข็งสุด
ใช่จะเป็นเหล็ก3ชั้นชิ้นเปลือกนอกซับกลางแล้วก็ซับใน
อ่า อ่า
ตัวนี้เป็นแข็งสุดนะครับก็รองรับได้ไม่ต้องห่วงว่าบางคนพะวงพะวังเรื่อง รถเก๋งจะใส่ได้ไหมรับหนักได้ไหม นะครับผมบอกตรงๆว่ารับน้ำหนักได้400
อ่า
300-400 โลได้สบายเมื่อรถจอดนิ่งเมื่อขึ้นไปนอนแต่ถ้าจากคุณไปนั่งกัน
อืม
3-4 คนแล้วรถวิ่งนี่ไม่เหลือครับยังไงก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
นะครับใช่ใช่เพราะว่าแรงกระทำมันกดลงเฉยๆนะครับพยายามตั้งขาเนี่ยให้มันอยู่ใกล้ใกล้เสาหลักให้มากที่สุดนะครับ
อ๋อ นั่นแปลว่าอีโก้ car แจ๊สซิตี้
ได้หมด
นู่นนี่นั่นได้หมด
ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการวางกลัวมันบุกกลัวอะไรประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม
กลางเนาะ
ลองกางดูนะครับ
ไม่ยาก
ข้อดีของหลังคาแข็ง
หลังคาแข็ง กางง่าย
อ๋อกางง่าย
กางง่ายเก็บง่ายครับ
หลังคาอ่อนจะเก็บยากหน่อย
ใช่กางยากเก็บยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นผ้าใบคลุมอ้อมนี่ครับ
อ๋อ
กด
ดูนะครับกำลังกางแล้ว
ดีดขึ้นไปละ
เฮ้ย เสร็จแล้ว พระเจ้า
เสร็จแล้วก็ดึงบันไดออกมาครับ
เสร็จแล้วดึงบันไดออกมาดูครับดูสดๆเลย
อึ๊บ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องกดนี่ก่อนผมลืม
อ๋อต้องปลดตรงกลางนี่ออกก่อน
ใช่กดตัวล้างครับ
มันจะมีตัวรั้งตรงกลางนะครับปลดออกก่อน
อึ๊บไปแล้วไปยัง
โอเคไปแล้วครับผม
ไปแล้วครับ เนี่ย แล้วก็เหนื่อยจังเลย
ปึ๊บโอ้โหเร็วมากครับผม
เสร็จแล้วครับ แล้วก็ไปปักหน้าต่างเหมือนกับตัวหลังคาอ่อน อันนี้เอง
โอ้โหคุณผู้ชมเสร็จเร็วมากครับผม
และนี่ก็เป็นตัว
โอ้คุณผู้ชมเร็วมากครับผมแป๊บเดียวนะโอ้หลังคาแข็งข้อดีมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ คือมันดีดตัวเองเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหล็กอะไรพี่
เหล็กสปริง
อ๋
หน้าต่างครับตัวนี้
เหล็กสปริงหน้าต่าง
ตัวคุมห้องใต้บันได เนี่ยก็เท่ากับเสร็จเกือบ 100% แล้วครับหน้าต่างครับเป็นหน้าฝน
อ่า
ไม่ครับไม่ใช่หน้าฝนหน้าหนาวอะไรก็หน้าต่างก็ไม่ต้องกางก็ได้ครับม้วนๆขึ้นเหมือนข้างนี้
อ๋อ นี่ครับหน้าต่างแบบนี้ นะฮะ มีทั้งสองด้าน
ใช่
โอ้เร็วมากครับ
เนี่ยก็นอนได้ละนะครับ
แค่นี้ก็นอนได้แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเหมาะสำหรับสองท่านเนาะ
นะ สองท่านพอดีครับตรงนี้สองท่านพอดี
สองท่านพอดีถ้าสามคือเบียดแล้ว
เบียดแล้วเบียดแล้วเบียดแล้วนะครับกัน UV มีกัน UV ผ้าหนาขึ้นมีไฟ
กันยูวี
ใต้นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ในห้องก็จะเป็นไฟ built-in มาให้ นะครับใช้
อ๋อ
power bank เสียบเข้าไป
นี่นะคุณผู้ชมหน้าต่างข้างเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่เหล็กสปริงแล้วนี่เวลาฝนสาดอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่เข้าเนาะ โอเคคุณผู้ชมผม130บวกนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรเนาะ
ไปดูกัน
เผื่อมีคำถามว่าคนอ้วนน้ำหนักขึ้นได้ไหมหนักขนาดนี้ขึ้นได้หรือเปล่านะขึ้นให้ดูเลยนะครับมา
ต้องถามก่อนนะว่าคนขึ้นน่ะขึ้นไหวไหม
เรียบร้อยครับ
สบายนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูข้างล่างให้คานนี่นิ่งเลยนะครับตัวคานไม่มีปัญหาเลย แต่ตัวโชคอัพรถนี่ยุบนะ สบายสบายนะฮะ
สบายสบายครับผม
อ๋อสบายครับนอน
นี่
สบายครับสองคน
โอ้ยชิวๆครับผมสองคนได้
ครับก็เป็นน้องอ้นก็นอนกับแม่สบายเลย
สุดยอดนะฮะ
เดี๋ยวต้องจัดซะแล้วน้องอ้นหลังคาแข็งนี่แหละ หลังคาอ่อนมันเหนื่อย
เป็นตัวเสียบ USB ใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่ครับ
ไหน
จะเป็นชุดอย่างนี้นี่ชุดมาเขาจะลอยมาอย่างนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็เอามา USB เนี่ยมาเสียบเข้ากับ นี่ สวิตช์อยู่นี่กดตรงสีนี้ก่อนปั๊บครั้งหนึ่งแล้วก็กด สัญลักษณ์นี้ปั๊บติดแล้ว
อ๋อแบบนี้
ครับ
เปลี่ยนไหมพี่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ปิดครับ
ปึ๊บเปิด
เปิดครับ
อ๋อสีขาวนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็สามารถลดแสงได้นะ
ลดแสงอ๋อ
นี่ เอาสว่างก็เอาสว่างได้
อ๋อ
เสร็จแล้วนะครับ
10,000 มิลลิแอมสามารถเปิดได้ทั้งคืน
10,000 มิลลิแอม ทั้งคืนนะครับรวมทั้งไฟไอ้นั่นด้วยนะ
เนี่ย
ไฟผมเสียบตัวนี้แล้วก็ไฟ ไอปิงปองอ่ะอ้อมเต็นท์ทั้งคืน
อ๋อทั้งคืน
ลองดูว่ามันจะได้ไหม power bank ตัวนี้ถือว่าโอเคเหมือนมีแรมสบาย
ripstop อะไรหรือเปล่า
canvas ripstop ไง
ประมาณนั้นเนาะ
canvas แล้วก็มา ripstop อีกทีหนึ่ง นะก็ถือว่าโอเคกันน้ำ100%รับประกันงานซีลตะเข็บนะครับตลอดอายุการใช้งานถึงแม้เราเบื่อเต็นท์ตัวนี้ขายไปให้คนอื่นเขาก็ยังรับประกันซีลให้อยู่ขอให้เป็นแบรนด์
ยัง รับประกันอยู่
MaxX Equip นะครับ นะรับประกันทั่วไปการใช้งานทั่วไปก็อยู่รับประกัน1ปีนะครับแต่ซีลนี้ตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวพวกนี้ก็คืออยู่กับการใช้งานแล้วละนะครับถ้าไปจอดใต้ต้นไม้ต้นไม้ ร่วงมาเสียบก็ไม่รับประกันให้นะครับก็คุยกันตรงๆบอกกันตรงๆ
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
ครับแต่ว่าเรากางปกติแล้วเนี่ยมันมีการฉีกขาดตอนกลางเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้เหล็กพวกเนี้ยมันไป เสียดสีกันแล้วทำให้ขาดอย่างเงี้ยอันนี้เขารับประกันให้นะครับตอนนั้น1ปีเต็มนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
อย่างน้องอ้นขึ้นแล้วหักป๊อกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรับประกันให้เข้าใจยัง
อ้าวสวยเลยแบบนี้สวยเลย
<laughs> สบายสบายครับ คือแฟร์ๆกันนะครับคือผมชอบทำไมผมเป็น dealer ตัวนี้ผมชอบเขาเจ้าของเขาเนี่ยเขาคุยกันง่ายนะครับว่ารับประกันอย่างนี้ได้ไหมโอเคโอเคก็โอเคเลยแล้วก็โทรศัพท์หาเนี่ยติดต่อง่ายนะครับคุยง่ายอย่างน้องอ้นอยากได้ใช่ไหมน้องอ้นอยากได้ก็อยากเอาเดี๋ยวนี้พอเราโทรไปแล้วไม่รับสายเนี่ยอ้นเริ่มลังเลแล้วทำไมนานจังเลยวะอะไรแล้วจะเริ่มใจออกบางทีคนมันอยากได้เข้าใจไหมครับภาษาเรา
อืม
dealer เนี่ยก็คือต้องโทรแล้วมันได้รู้ผลรู้เรื่องแล้วจะได้แจ้งลูกค้าถูกให้เร็วที่สุดไม่งั้นลูกค้าหายอยากนะครับนี่คือการตลาดนะถ้าลูกค้าหายอยากก็จบแล้วครับนะไอ้เต็นท์หลังคานี่คืออารมณ์ล้วนๆนะผมบอกตรงๆที่คนใช้เต็นท์หลังคานี่คืออารมณ์และความอยากล้วนๆนะครับไม่มีเหตุผลนะครับเพราะจริงๆแล้วนอนเต็นท์พื้นก็นอนได้นะ
อ่า อืม อืม
<laughs> พูดตรงๆนะครับ
ใช่ ใครจะมายอมเสียเงิน4-5 หมื่นใช่ไหม
นั่นแหละ
ตัวเต็นท์พื้นก็3-4 พันก็นอนได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ มีอะไรก็ ยิงตรงหาเถ้าแก่เขาได้เลยทางบริษัทโดยตรงเลยนะครับไม่ได้ผ่านพนักงานไม่ได้อะไรก็การตัดสินใจมันเดี๋ยวนั้นได้เลยไงมันไม่ใช่ผ่านพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
อืม อืม ตั้งแต่ขายมาเคยมีเคลมไหมพี่
ไม่เคยมีนะครับไม่เคย
พี่ขายมาเท่าไหร่ปีเศษได้ไหม
มี ปีกว่าได้ละปีกว่าได้ละปีกว่าได้ละแนะนำให้เป็นแบรนด์ที่มันดังๆ
ปีกว่าได้แล้วเนาะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะ MaxX อย่างเดียวอย่าง เอเวอเรสต์ก็มีใช่ไหมเอเวอเรสต์เขาก็ดังนะครับ
อ่า
Navigator อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Eagle Eye อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับเขาก็เป็นบริษัทใหญ่เขาถือว่าดูแลลูกค้าดีนะครับ
อ่า นี่คือข้อดีของและก็ความสบายใจนะครับที่คุณจะได้จากแบรนด์ใหญ่ๆนั่นเองนะครับเบื้องหลังนะหรือว่าการ service ย้อนหลังนะครับแบรนด์ใหญ่ๆเขารับผิดชอบพอดี
ราคาอาจจะสูงกว่าที่แบรนด์ทั่วไปธรรมดาเพราะว่าอะไรครับหนึ่งว่ามันมีการ service มันมีการดูแลตลอดการยุคการใช้งานอะไรเงี้ยเราซื้อความสบายใจและหลังการขายดีกว่านะครับแพงกว่ากันหลักพันไม่กี่พันหรอกไม่กี่พันคุ้มกว่านะครับดีกว่าไปซื้อของที่ไม่มียี่ห้อแล้วก็
อ่า ไม่มี service
มาเสียใจ ไม่มี service แล้วมาเสียใจที่หลังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยไม่ happy เสียพร่ำเพรื่อเสียพร่ำเพรื่อครับ
ประมาณนี้นะครับหลังจากกางเต็นท์เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผู้ชมทีนี้ awning ของ MaxX Equip
ครับ
นี่ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ขนาด2เมตรคูณ2เมตรเนี่ยมันอยู่ 6,500 บาท
6,500อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค2 คูณ 2เนาะ
ใช่ครับใช่
ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือมาเป็นเซตนะ ทั้งแบบว่า ทั้งเต็นท์ทั้ง awning พร้อม
ใช่ครับ
ออกทริปเลย
ชุดนี้จำเป็นนะ
โอ้ เนื้อผ้าก็จะเป็นสีคาเมลนะ น้ำตาลไหม
ใช่ครับ
ประมาณน้ำตาลแก่นะครับ ไม่ใช่น้ำตาลอ่อน
เนื้อผ้าก็จะเป็นเหมือนกับพวกเต็นท์พวกโคแมนพวกอะไรเนี้ยนี่เลยนะครับ
เนื้อผ้ากันฝนแน่นอน
ใช่
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเหล็ก
ถ้ากางคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนิดนึงนะครับ
<laughs>
นี่
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ช่วยนะ ถ่ายคลิปอยู่ <laughs>
เวลาเราหมุนออกมาสักแป๊บหนึ่งเราก็กางนี่ออกมาด้วยนะครับครับให้มันอยู่ใกล้มือเรามากที่สุดนะครับ เพราะว่ากางมันจะได้กางง่าย
อ๋อ ก็คือเสาเสือมีให้หมด
ใช่ครับมันมาอยู่ในชุดของเขาอยู่แล้ว
ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเลย
ผมอ้นมาดูนี่
ตัวไหนพี่
นี่นะครับมันจะมีรูตรงนี้ นะครับ รูให้เอาเนี่ยแทงเข้าไป
อ๋อ โอ้ ง่ายมากเลย
แทงเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ เนี่ย
มาแล้วครับ นั่น อีโคแคมป์ครับ มาแล้ว
นี่ก็แคมมาแล้วนี่
<laughs>
ตัวนี้ก็สามารถเอาสูงได้นะปรับสูงได้ ไม่มีปัญหาเลยนะ
อ๋อ ประมาณนี้
พร้อมนั่งเอาโต๊ะมาได้เลย
นะครับ เป็นทั้งเก้าอี้ เป็นทั้งโต๊ะ <laughs> โอ
ดูสวยไห้มทีนี้
แม่เขาท่าไว้
เป็นยังไง
<laughs> สุดยอดครับ สุดยอด
อยู่ที่เรา create มันแค่นั้นเองนะนั่ง ก็กินสบายๆนะครับ
เออ ครับ แค่นี้ก็เป็นแคมป์แล้วครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
ใช่ ไปกันสองคนนะครับ เรากับแฟนนะกับภรรยาสองคนนะครับก็ชุดเล็กนะครับชุดเล็ก
นี่
เอาผ้ามาคลุมมันก็ไม่เหมือนกับไอ้บันไดแล้วใช่ไหม นะครับนี่คือเนี่ยใช้งานได้จริงตัวนี้ก็จะมีไฟให้นะครับออนิ่งรุ่นใหม่จะมีไฟให้เห็นไหม
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
ไฟ LED วิ่งยาว ซ้ายสุดขวาสุดเลยนะใช้ power bank นะครับเสียบเข้าไป ผมก็ไม่เคยเสียบแล้วสว่างแล้วนี่ฮะ
อ๋อ อันนี้มันเป็น
LED เส้นวิ่งยาวเลย
LED เส้นเลยครับ เมตร 2 เมตรได้เนาะ
2 เมตรครับ2 เมตร
ตอนนี้ก็เตรียมเก็บเต็นท์นะครับ อันดับแรกก็คือเอาเหล็กออกก่อน
นี่นะฮะเหล็กหน้าต่างเก็บนะครับเก็บออก แล้วในการวางนะครับเอากล้องมาให้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้วางขวางนะครับวางขวางอย่าวางทางยาวเพราะว่าเราจะพับเก็บนะ ขวางแล้วก็อย่าให้เกินของครึ่งที่เราพับนะครับอย่าให้เกินของครึ่งที่เราพับเหล็กเหมือนกันเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราก็วางทางขวางอย่างนี้นะครับ
เก็บเหล็กไปเรื่อยๆครับผม ชิวๆ
ไอ้ตัวนี้เหล็กเนี่ยมันจะมียางโอลิงเห็นไหมครับ
ตัวไหน อ๋อ ตัวนี้
นี่ยางโอลิง เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ย ผมรีวิวอธิบาย ตัวยางโอลิงเนี่ยครับเป็นหน้าฝนเนี่ยเวลาฝนมันตกน้ำก็ไหลลงมา
อ๋อ
มันโดนปุ๊บก็หยดติ้งลงนะครับหน้าที่ของเขาคือตัวนี้
อ๋อ
นะครับหยดติ้งติ้งติ้งถ้าเราไม่มีตัวนี้มันก็จะไหล
อ๋อ ไลท์ใส่เต็นท์
ไหลเข้ามาในพื้นในกระดานช่วงระยะห่างของมันเนี่ยครับเข้ามาในเต็นท์นะ
อ๋อ ประโยชน์มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ใช่ตอนแรกผมก็หาตั้งนานนะ
<laughs>
คืออะไร ตัวนี้
อ๋อ เชือกตัวนี้นะครับผมเอาไว้ดึงกระดอง
ใช่ พยายามอย่าให้บันไดทับหรืออะไรทับก็ตามนะครับ ได้ลูก นี่นะ ปึ๊บ
โอ้เก็บค่อนข้างง่ายมากเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะ
บันไดเข้าไป
พอบันไดเสร็จแล้วก็ดึง
ครับ ดึงตัวนี้
อ๋อดึงด้านข้างก่อน
ดึงยางยืดก่อน
มันจะมีตัวยางยืดด้านข้างนะฮะ
ช่วยเก็บนะครับจริงๆแล้วมันต้องมีบันไดนะ
นี่ จริงๆทุกคนควรมีเนาะ rooftop tent
ใช่ ใช่ควรมี
นี่คนที่ใช้ rooftop tent ควรมีบันไดนะครับ
ใช่ครับบันไดแบบนี้นะ พอดีเลยนะครับ ก็ได้
อ๋อประมาณนั้น
ดัดตรงมานะครับดันขึ้นมา ยัดมันไป ยัดมันไปให้มันเยอะที่สุดนะครับ แค่นี้ ทั้งสองข้าง
เสร็จแล้วก็ดึงใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ ฟึบนะครับไล่ลมนิดนึง
เนี่ยมันก็มามันจะมีแลบๆแลบๆหน่อยก็ เหยียบบันไดยัดนิดนึงครับ
ยัด เหยียบบันไดยัดนิดนึง ตรงขอบแบบนี้ครับมันอาจจะแบบแลบออกมานิดนึงนะฮะ อ๋อนี่คือข้อดีของเต็นท์แบบมีกระดองเนาะ
พอเสร็จอย่างนี้แล้ว ให้เก็บ belt ตัวที่เราดึงนะครับ
อ๋อ
เก็บ belt ยัดไปเลย ยัดเข้าไปข้างใน
อ่าฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อโอ้ง่ายครับง่ายง่าย
เสร็จแล้วใช่ไหมล็อกไปเสียก่อนครับ การรัดแน่นก็คือเอาตรง belt นะครับรัด
อือฮึอ๋อ
เสร็จแล้วตัวนี้มันเป็นยางไง เอาไว้ล็อกเฉยๆ สุดยัง
สุดแล้ว
สุดเลยก็พอ เสร็จละ
โอเคเรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับกางผมว่าไม่ถึง5นาทีเนาะเก็บก็ประมาณ5นาที ประมาณนี้นะฮะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็พามาดูนะครับว่ารถเล็กเขาติดได้เหมือนกันนะไม่ใช่มีแต่4x4ไม่ใช่มีแต่พวก
ไม่ถึง ใช่ใช่
PPV อะไรนะฮะ
ใช่ครับ
รถเล็กก็สามารถติดตั้งได้นะครับสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่มองหา rooftop tent หรือว่าเต็นท์หลังคาอยู่นะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ